นมัสการพระอาจารย์สมพรนะครับ แล้วก็ท่านพระครูไทยนะครับ ในโอกาสวันนี้ที่ท่านได้เดินทางมาที่ วัดลาวแห่งนี้เนี่ย ในนามของตัวแทนของวัด
พุทธโสธร
โสธร
พุทธโสธร
วัดพุทธโสธรนะครับ ปกติ วัดไทยกับวัดลาว ที่อยู่ในนิวเม็กซิโกนี่ก็ไม่ไกลกันนะฮะ
ไม่ไกลกันนะความสัมพันธ์ต่างๆก็จะมีงานบุญงานอะไรก็จะติดต่อ มีนิติสัมพันธ์ซึ่งกันและกันตลอดเวลา
ครับผม แล้วก็ การ มีกิจกรรมร่วมกัน
ใช่
นะครับอย่างวันนี้นี่เป็นงานอะไรฮะเนี่ย
งานต้องถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
โอ้ครับผมเนาะ
หลวงพ่อสมพรดีกว่า
นมัสการ ท่านพระอาจารย์สมพรนะครับวันนี้เป็นงานอะไรครับของที่นี่
ขอเจริญพร ออกตนญาติโยม พี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทย หมดทุกคน มื้อนี้หรือว่าวันนี้เนาะที่วัดลาวโพไสยาราม เมืองแอลบูเคอร์กี รัฐนิวเม็กซิโกเนาะสหรัฐอเมริกา วันนี้ที่วัดลาวโพไสยาราม ได้จัดงาน ซึ่งขึ้น วัน15ค่ำ ปี2021ที่วัดลาวโพไสยารามวันนี้ จัดงานจุดประสงค์ก็คืองานบุญพระธาตุหลวง จำลองเนาะ เพราะว่าคนลาว พี่น้องคนลาวอยู่ที่เมืองลาวเนาะเดือน12ทุกๆปี จะได้มีพิธี จัดงานบุญพระธาตุหลวง อยู่ที่เวียงจันทน์ ญาติโยมพี่น้องชาวลาวหรือพี่น้องชาวไทยอาจจะรู้จัก อยู่ที่ประเทศลาวเนาะแต่ละทุกๆปี จะมีงานจัดงานบุญพระธาตุหลวง ซึ่งเป็นพระธาตุที่สำคัญหรือว่าเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ ของพี่น้องชาวลาวเนาะที่สักการะบูชา ซึ่งเอากระดูกอกของพระพุทธเจ้าเนาะ เอามาจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานเนาะ ฉะนั้นทุกๆปี ในงานบุญพระธาตุหลวงอยู่ที่ประเทศลาวจะได้จัดงานและทางอเมริกานี่ ก็จะได้จัดงานบุญพระธาตุหลวงจำลอง ฉะนั้นซึ่งว่าวันเวลาที่ผ่านไปแล้ว ซึ่งทุกๆปีหลังจากออกพรรษา เดือน12เพ็งเนาะ ทางประเทศลาวก็ได้จัดงานบุญธาตุหลวงแต่ว่าทางอเมริกา มันจะ ลา แต่ว่าก็ได้จัด ย้อนหลังขึ้นมาอีก เพราะว่าพี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทย โดยเฉพาะคือชาวพุทธ ก็ได้เข้าร่วมงานบุญพระธาตุหลวงทุกๆปี อยู่ที่เมืองแอลเบอร์คีนี่ก็มีวัดลาวเนาะซึ่งชื่อวัดลาวโพไสยารามเนาะ ถึงเป็นวัดเดียว ที่อยู่ในเมืองนี้เมืองแอลเบอร์คี <coughs> แล้วก็มีวัดไทยอีก <coughs> วัดไทยสองวัดคือวัด พุทธโสธรและก็วัดมงคลนิมิตรเนาะ แต่ว่ารวมแล้วก็เป็น3วัดคือวัดลาววัดหนึ่ง แต่ละเดือนแต่ละปีก็จะมีการหมุนเวียนก็จะได้นิมนต์ พระสงฆ์ในเมืองนี้มารวม เพราะว่าลาวกับไทยนี่มีการสายสัมพันธ์กัน โดยตัดขาดกัน บ่ได้ เพราะว่า ถ้าวัดลาวมีงานวัดลาวก็จะได้นิมนต์พระมาจากทางวัดไทยมารวมงาน ทางวัดไทยมีงานทางวัดไทยก็นิมนต์ทางพระทางวัดลาวก็ได้ไปร่วมงาน ฉะนั้น เราจะมีความสามัคคีกันถึงจะมาอยู่ที่เมืองนอก เราก็มีความสามัคคี เพราะฉะนั้น จะเป็นพี่น้องชาวลาวก็ดีพี่น้องชาวไทยก็ดีอยู่ที่เมืองนี้ ก็จะได้ร่วมกัน แต่บางโอกาสบางเวลาบางผู้บางคนญาติโยม ที่มีโอกาสมีเวลาก็มารวมแต่ว่าบางคน อาจจะบ่ค่อยมีเวลาก็จะติดธุระติดงาน แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับวัด พระสงฆ์สองสามวัดจะได้มาร่วมกันทุกงาน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
โดย โอ้ยขอบใจหลายๆงานพระธาตุหลวงมื้อนี้เนาะตรงกับจัดตรงกับพระธาตุหลวงที่เวียงจันทน์เลยบอกครับ
ที่จัดมื้อนี้เห็น
บ่ตรงกันเนาะ
มันบ่ตรงกันเพราะว่า
แต่ว่าเดือนตรงกันเดือน12 ตรงกัน
แต่ว่าเดือนที่ทางเมืองลาวนะจัดเดือนที่แล้วแล้วแต่ว่าทางนี้มัน
โอ้
กลายมาแล้ว
โอเคเด้อ
กลายมาแล้วแต่ว่าจัดย้อนหลัง
ครับ โอเค
ใช้มันตรงกันมันตรงกันบ่ได้เพราะว่า
บ่เป็นหยังละ โอ้
มันจะ ตัวอย่างว่าวัดอาจจะมี2-3วัดจะเปลี่ยนกันเฮ็ดงานเฮ็ดบุญนะ
เด้อ ครับครับก็ยังว่าเวลาก็ยังบ่ตรงกันนะเนาะ
ฉะนั้น เวลาก็บ่ตรงกันฉะนั้น จึงมาจัดงานย้อนหลังเนาะ
ครับ เออ
ความนับถือของพี่น้องชาวลาวอยู่ที่อเมริกา
ครับ
กับพี่น้องชาวลาวที่เมืองลาว แต่ว่าความนับถือยัง เหมือนเดิม
ครับ
ฉะนั้นมื้อนี้จึงได้จัดเมื่องานบุญพระธาตุหลวงจำลองและก็งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ครับ
เพราะว่าวันที่24 25นี่ก็เป็นงานวันคริสต์มาส ญาติโยมบางคนอาจจะค่อยมีเวลามาร่วมงานแต่วันนี้ก็จะมีญาติโยม จักคนเนี่ยเพราะว่า บางคนเขาเจ้าก็ ค้างานติดธุระ
ครับ
เพราะว่าอันเวเคชั่นไปเที่ยวต่างรัฐต่างเมืองเนาะปีละครั้งแล้วนะ
ครับ ครับผม วัด ชื่อทางการนี่โพชัยยาราม
วัดลาว
วัดลาวโพชัยยารามนะครับ แล้วเวลามีงานบุญทั้งไทยทั้งลาวนี่ก็ ชาวลาวและชาวไทยก็ไปร่วมกันเนาะ
ร่วมกัน
ไม่ได้แยกเนาะ
ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้เป็นชาวพุทธด้วยกัน
จะเป็นพี่น้อง คนไทยพี่น้องคนลาวหรือคนเวียดนามกัมพูชาสิอเมริกาก็
มาเหมือนกัน
มาคือกัน
คนลาวก็มาไอ้ค
คนเวียดนาม
นเวียดนามก็มาคนเขมรก็มาเนาะ
ก็มา คนเขมรก็มา
โอ้ครับผม
คนอเมริกาก็มางานแต่ยังว่าเฉพาะงาน กูสงกรานต์นะ วันสงกรานต์เนี่ยนะ
ครับ
ปีใหม่ลาวสิปีใหม่ไทยสิเขาเจ้าอาจจะมาหลาย
ครับผม ครับ
กับงานบุญกฐินสิ คนมาญาติโยมมาหลาย
โอเค
แต่ว่างานนี้เป็นงานน้อยๆสิเขาอาจจะ บ่ค่อยมีญาติโยมปานใดนี่ญาติโยม
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นให้เข้าใจเนาะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ